แฟนคอนวันแรกที่ญี่ปุ่นของ BABYMONSTER นะครับได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อย Japan Fan Concert สองพันยี่สิบห้า BABYMONSTER กำลังสร้างความปังกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่ออกรายการในญี่ปุ่นไป และในวันนี้ก็มีแฟนคอนจัดขึ้นมาอีก แฟนมีตบวกคอนเสิร์ต แฟนคลับก็ดีใจใหญ่เลยงานนี้เนี่ยทั้งได้ดูโชว์ของ BABYMONSTER ทั้งเพลงเก่าแล้วก็เพลงในอัลบั้มใหม่ Psycho นะครับที่ขึ้นโชว์บนเวที performance แบบปังๆ ให้ได้ดูกันไปเลยว่าเป็นยังไงกับท่าเต้นนะครับแฟนญี่ปุ่นเนี่ยได้ดูเป็นที่แรกกันเลย น่าอิจฉามากๆ และที่สำคัญเนี่ยวันนี้ BABYMONSTER เขา enjoy กันสุดๆ ไปเลยทุกคน น่าจะสนุกกันมากนะครับ feel แบบนี้เนี่ยเด็กๆเขาคิดถึงแฟนคลับ คิดถึงการทัวร์คอน ถึงแม้ว่า World Tour เนี่ยจะเพิ่งจบไปก็ตามแต่ BABYMONSTER เนี่ยเขารักที่จะยืนอยู่บนเวที รักที่จะอยู่ต่อหน้าแฟนคลับแบบนี้มากๆ ดังนั้นเนี่ยในคอนเสิร์ตมันก็เลยสนุกนั่นเอง BABYMONSTER มาพร้อมกับชุดใหม่หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่หยิบใช้มาจากคอนเสิร์ต World Tour ทุกอย่างคือใหม่หมดชุดคอนเซปต์ของแฟนคอนในครั้งนี้สวยกันมากๆ ที่สำคัญเลยก็คือ BABYMONSTER เนี่ยเขาใส่พลังกันอย่างเต็มที่ ต่อให้จะเป็นแฟนคอนนะครับ แต่ว่าระดับพลังที่โชว์ออกมานั้นเนี่ยแบบสเกลคอนเสิร์ตเลย ชุดสวยมากชุดสีแดงเนี่ยต้องทำเลยนะครับทำถึงสุดๆ บอกเลยว่าทำใจก่อนดูนะทุกคนเราจะใจสั่นได้ง่าย ๆ ทั้งสวยทั้งเลิศทั้งมีความ monster และก็มีช่วงที่ได้เปิดตัวความเป็น baby ออกมานะครับ ความปังของ BABYMONSTER ในโชว์นี้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ทำเอาแฟนญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะลุกขึ้นมาเต้นตามกันเลยทีเดียว ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้กดบัตร แต่คิดว่าต้องได้แล้วแหละต้องไปแล้วแหละ ดูจากสเกลคอนเสิร์ตดูจากความสนุกแล้วก็โชว์ต่างๆ ในแฟนคอนวันนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ และตัดสินใจกันให้ดีว่า เอ๊ะ เราจะสามารถหาเวลาไปเจอ BABYMONSTER กันได้ไหม ถ้าได้รีบกดบัตรกันที่ไทยยังมีบัตรเหลืออยู่ดังนั้นไปเจอเบมอนกันเยอะๆ และอีกอย่างเนี่ยที่แฟนๆเขาพูดถึงกันนั่นก็คือโชว์ไซโคนั่นเองนะครับท่าแต่ละท่าที่เต้นเนี่ยมันเลิศมาก ครั้งแรกที่ได้ดูถึงแม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้รู้เลยว่ามันจะต้องเป็นการ performance บนเวทีที่สนุกมากแน่นอน มีท่าที่ทำให้เราเนี่ยได้จดจำด้วยนั่นก็คือท่าของน้องแคนนี่นั่นเองสะบัดผมแบบชาวร็อกไปเลยหนึ่งนะครับ เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของซันซิลกันมากจริงๆ CHIQUITA เนี่ยกล้องโฟกัสปุ๊บก็หมุนกันเลยสะบัดสะบัดสะบัดต่อไม่รอใครแล้วนะครับท่านี้สะบัดปุ๊บกลับมา pose ต่อแบบจึ้งๆ ไม่ใช่ตัวแม่ทำไม่ได้ ไม่ใช่ BABYMONSTER ทำไม่ได้นะครับ นอกจากจะเอาเพลงในอัลบั้มใหม่เนี่ยมาร้องแล้วเพลงก่อนหน้าก็สามารถทำให้โชว์เนี่ยยังสนุกได้เหมือนเดิม เพราะเพลง BABYMONSTER มันเหมาะกับการเล่นคอนเสิร์ตที่สุดนะครับ เสียงร้องของแต่ละคนเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมว่าดี ดีเหมือนกินแผ่นเข้าไป RORA ที่ทำถึงมาก รับผิดชอบกับ PHARITA ในการแบ่งท่อนของรามิได้เป็นอย่างดี และก็มี member คนอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมด้วยในท่อนของรามิ high note ของ RORA ที่ยังจำฝังใจฟังติดหูไว้เลยนะครับแฟนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันดีต่อใจจริงๆ วันนี้ทุกคนสวยกันมาก PHARITA ก็โดดเด่น สาวผมชมพูของเราที่สร้างความปังไว้ในงานญี่ปุ่นไม่กี่วันที่ผ่านมา วันนี้ PHARITA สร้างความปังในแฟนคอนของตัวเองอีกรอบหนึ่งด้วย ASA กับ RUKA นะครับก็สมฐานะของการเป็นเจ้าบ้าน ระเบิดเวทีได้เป็นอย่างดี AHYEON high note ที่ทรงพลัง ถูกอกถูกใจแฟนญี่ปุ่นกันมากๆ น้องเล็ก CHIQUITA ที่ความสดใสร่าเริงนั้นทำเอาหัวใจของแฟนญี่ปุ่นละลายกันไป นี่แหละคือ BABYMONSTER ที่รวมตัวกัน และเหมาะมากๆที่จะยืนอยู่บนเวที เพราะข้างบนนั้นทุกคนใน BABYMONSTER เฉิดฉายและเปล่งประกายกันสุดๆ มีคนบ่นคิดถึงรามิกันเยอะมากๆเลยด้วย หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้ารามิกลับมาแฟนคอนรอบหน้าต้องจัดอีกนะ แฟนญี่ปุ่นเขาก็เรียกร้องกันด้วยนะครับว่าอยากให้มีรามิอยู่ในสเกลแฟนคอนแบบนี้ เพราะว่าเข้าถึงง่ายกว่า World Tour ดังนั้นเนี่ยถ้าหากมีแฟนคอนครั้งหน้าขอเถอะจัดให้เยอะๆ เอาให้หลายๆวันกันไปเลย ใครนะครับที่ติดตามดูอยู่ผ่านทางแฮชแท็กหรือว่าผ่านทาง Twitter X หรือในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเม้นมากันหน่อยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างกับแฟนคอนวันแรก Day one ที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วที่ไทยรอกันอีกนิดธันวาคมได้เจอกับ BABYMONSTER แน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ